ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนที่234มีชื่อตอนว่าการปกครองของทูตสวรรค์ จากคลิปที่แล้วหลังจากที่ริมูรุได้ตั้งชื่อให้กับไกอาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเขาก็ได้เข้าสู่โหมด sleep อีกครั้งและคราวนี้ริมูรุก็สามารถกู้คืนได้ค่อนข้างจะง่ายดายจากโหมด sleep หรือว่ามากกว่านั้นมันจะแม่นยำกว่าที่จะบอกว่าการเชื่อมต่อกับร่างโคลนของริมูรุไม่ได้ถูกตัดขาด ร่างกายหลักของริมูรุก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ในโลกแห่งจินตนาการแม้ว่าการดำรงอยู่คู่ขนานของริมูรุจะใช้พลังมากเกินไปแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีผลกระทบอะไรต่อร่างกายหลักของริมูรุและริมูรุก็เดาว่าตัวเขาก็คงพูดได้ว่าตัวเขาได้ทำการทดลองโดยไม่รู้แผนการในครั้งนี้ อันที่จริงร่างกายหลักไม่ได้รับผลกระทบก็เพียงเพราะว่าตัวของชิเอลได้ตัดขาดการเชื่อมต่อและเธอก็เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้จริงๆมันเป็นเรื่องปกติที่ริมูรุได้ตื่นขึ้นมาเร็วริมูรุก็แค่ต้องการที่จะเชื่อมต่อกับโลกอีกครั้งและริมูรุก็ได้ถูกพาไปยังห้องควบคุมเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นดูเหมือนว่าทุกคนจะหนีออกมาจากพื้นที่ย่อยได้ทันที ริมูรุก็เดาว่ามันเป็นที่คาดหวังเนื่องจากว่ามันไม่มีธุระอะไรอยู่ที่นั่นอีกแล้วก็ต้องขอบคุณตัวของไกอาที่ทำให้พลังงานของตัวริมูรุหมดไป การปรากฏตัวของริมูรุจึงได้จางหายไปด้วยริมูรุก็คิดว่ามันก็คงจะดีเพราะว่าตัวเขาไม่ต้องกังวลว่าเวลด้าจะสังเกตเห็นตัวเขาแบบนี้ร่างกายหลักของริมูรุก็กำลังฟื้นฟูพลังงานอยู่ในโลกแห่งจินตนาการและมันก็รู้สึกแปลกมากที่มีสองจิตสำนึกอยู่ในเวลาเดียวกัน แต่ริมูรุก็เริ่มคุ้นชินกับมันแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็สะดวกมากเพื่อประโยชน์ในการโต้แย้งแม้ว่าเวลด้าจะพยายามปิดผนึกเขาวงกตเมื่อเขาได้สังเกตเห็นการปรากฏตัวของริมูรุแต่ว่าตอนนี้ริมูรุก็สามารถเข้าใจตำแหน่งปัจจุบันของเวลด้าด้วยร่างกายหลักที่แท้จริงของเขา และการดำรงอยู่คู่ขนานการได้อยู่สองที่พร้อมกันมันก็สะดวกกว่าที่คิดเอาไว้ ริมูรุเขาคิดว่าจะไม่ต้องกังวล ริมูรุเขาคิดว่าจะไม่ต้องกังวลจริงๆว่าตัวเขาจะถูกค้นพบแต่ริมูรุก็ชอบที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาให้มากที่สุดริมูรุก็ยังคงอยากจะเตือนเวลด้าถึงการปรากฏตัวของตัวริมูรุเนื่องจากตัวเขาก็ต้องการที่จะจับตัวเวลด้าโดยไม่ทันระวังตัวเมื่อริมูรุได้ลงมือทำแม้ว่ามันจะดีหรือร้ายร่างโคลนที่ริมูรุได้ครอบครองอยู่ผ่านลูกแก้วนั้นมันก็มีระดับพลังงานที่ใกล้เคียงกับมนุษย์เนื่องจากความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ก็ยังไม่ฟื้นตัวริมูรุก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ และปล่อยให้การเชื่อมต่อของพลังงานกับร่างกายหลักของริมูรุก็ยังคงถูกบล็อกเอาไว้ ร่างโคลนก็สามารถฟื้นฟูพลังงานของมันได้โดยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว แต่ริมูรุก็ต้องระงับมันเอาไว้เช่นกัน ด้วยสิ่งนี้ตัวริมูรุก็สามารถปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวล และไคอาเด็กเจ้าปัญหาก่อนหน้านี้ก็กำลังนอนอยู่บนท้องของริมูรุ เขาควรจะเติบโตด้วยร่างกายที่ใหญ่โต ความยาวประมาณ 20 เมตร แต่ดูเหมือนว่าเขาจะกลายร่างเป็นร่างมินิที่มีความยาวแค่ 50 เซนติเมตรไปแล้วในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่า ไกอาก็ยังไม่สามารถมีมนุษยธรรมได้ ดังนั้นเขาจึงต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นร่างดั้งเดิมของเขา และมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่ได้เห็น ว่าเขาจะกลายเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย อย่างไรก็ตามริมูรุก็คิดว่ามันจะต้องใช้เวลาสักครู่ในการแสดงออก หลังจากที่ริมูรุได้ตั้งสติอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็กำลังเอนกายลงบนเก้าอี้ และเขาก็ได้ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้และลูบไหล่ตัวของไกอา และทันใดนั้นพ่อบ้านของริมูรุก็พูดว่า ท่านริมูรุตื่นแล้วเหรอขอรับ เมื่อได้สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของริมูรุ ดิอาโบก็ได้ถามริมูรุด้วยความเคารพ ริมูรุก็ได้พยักหน้าตอบเขาด้วยคำว่าใช่ แล้วริมูรุก็ได้รับคำอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เขาหมดสติ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นหลังจากที่ริมูรุได้เข้าสู่โหมด sleep ก่อนอื่นมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับไกอา เมื่อริมูรุได้ตั้งชื่อให้กับเขาว่าเวลไกอา พลังงานของเขาก็ได้กลายมาเป็นคลาสของมังกรที่แท้จริง และเขาก็ได้ปลูกความสามารถที่น่ากลัวขึ้นมา ทักษะโดยธรรมชาติ รูปลักษณะการสร้างสรรค์ทั้งหมด เป็นทักษะพิเศษที่ผสมผสานการสร้างอาวุธและการแปลงกายอาวุธที่พวกปีศาจชอบใช้กัน อย่างไรก็ตาม ขนาดของคุณภาพมันก็อยู่ในระดับที่ต่างกันมาก และมันก็เป็นความสามารถที่อาจจะเทียบได้กับการสร้างเขาวงกตของลามาริส มันก็เรียกได้ว่ามันมีพลังที่เหลือเชื่อในการทำให้ตัวของไกอาสามารถสร้างสิ่งต่างๆจากหน่วยความทรงจำของเขาได้ ยกตัวอย่างเช่น ดูเหมือนว่าไกอาจะสามารถสร้างเขาวงกตตั้งแต่ชั้นที่1ถึง75ได้ สามารถสร้างได้เฉพาะชั้นเขาวงกตที่ซีโร่ได้กลืนกินเข้าไปได้ และสิ่งนี้มันก็เป็นไปไม่ได้แม้แต่กับเวเดล่าซึ่งเป็นพี่ชายของเขา ไกอาก็อาจจะแซงหน้าพี่ชายของเขาไปแล้ว พลังงานสูงสุดของเขาก็ยังคงไม่สามารถเทียบได้กับมังกรที่แท้จริงตัวอื่นๆ และเขาก็ยังคงเด็กอยู่เลยริมูรุก็หวังว่าเขาจะได้ไปถึงจุดสูงสุดในอนาคต อย่างไรก็ตาม เพื่อนของไกอาร่างอวตารของพวกริมูรุก็น่าทึ่งเช่นกัน จากเรื่องราวที่ริมูรุได้ยินมาจากเซคิออน อวตารซึ่งเปลี่ยนเป็นหมวดต่อสู้อัตโนมัติก็กำลังเดินไปรอบๆเขาวงกตและโจมตีเซคิออน ตามสัญชาตญาณของพวกเขา และไกอาเองก็ได้เข้าร่วมก่อตั้งปาร์ตี้ 5 คนริมูรุก็เดาว่าพวกเขาก็สามารถเอาชนะตัวของเมเซรุและโกโซรุได้ แต่ละตัวละครของพวกริมูรุพวกมันก็ก้าวร้าวมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ที่เข้าไปโจมตีเซเกออน และมันก็ไม่สมเหตุสมผล พวกเขาก็ไม่ได้โง่ พอที่จะเพิกเฉยต่อความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ หรือว่าบางทีพวกเขาก็โจมตีเซเกออนเพราะว่ารู้ว่าเซเกออนก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งหรือไม่ ริมูรุก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะก้าวร้าวขนาดนั้น แต่การพ่ายแพ้มันก็สามารถให้ประสบการณ์แก่คุณได้ บางทีพวกเขาก็อาจจะจงใจแสวงหาความท้าทาย อวตารมันก็ได้ถูกจำลองตามบุคลิกของพวกริมูรุดังนั้นมันจึงไม่แปลกใจเลยที่มันจะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าตัวคุณจะผ่าครึ่งมันออกมาและดูอย่างไร ตัวของมิลิมเวเดล่าและลามาลีก็เป็นกลุ่มคนที่ก้าวร้าวมาก แต่ริมูรุก็คิดว่าตัวเขาอย่างน้อยก็เป็นพวกที่รักสงบ ริมูรุที่รู้เช่นนั้นเซคิออนก็ได้รายงานมาว่า การโจมตีในครั้งแรกมาจากอวตารของท่านริมูรุก็คือร่างวิญญาณ ทันทีหลังจากที่ม่านควันจากเปลวไฟได้หายไปสลามก็ได้เข้ามาโจมตีจากเพดานทันที ในขณะที่ข้าสะดุ้งไกอาก็ได้เพิ่มแรงโน้มถ่วง และโครงกระดูกและชุดเกราะที่มีชีวิตมันก็ได้เปิดตัวด้วยการโจมตีแบบเร่งรัด การประสานงานของพวกเขายอดเยี่ยมมากเซกอนก็ได้ยกย่องร่างอวตารของพวกริมูรุด้วยการกล่าวคำเหล่านี้ริมูรุก็ตกใจที่ได้ยินว่าบุคลิกของอวตารของตัวเขานั้นก็เป็นแบบ hyper แค่ไหน หรือว่ามากกว่านั้นริมูรุก็ประหลาดใจที่พวกเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะได้รับการยกย่องจากเซเกออน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ยากเพราะว่าเซเกออนก็ระมัดระวังที่จะไม่ทำลายอวตารของพวกริมูรุ ลามาริและคนอื่นๆก็พูดอย่างยินดี ลามาริก็ได้โอ้อวดว่ามันเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว มีเพียงแค่ลามาริเท่านั้นที่ตื่นเต้นมากเมื่อพวกเขาได้ใช้อวตาร ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่ความทรงจำของเธอมันจะเข้ามาแทนที่ เนื่องจากการเดาจากบุคลิกของลามาริพวกเขาก็อาจจะสูญเสียการควบคุมของตนเอง เธอก็น่าสงสารเกินไปสำหรับตัวริมูรุที่จะโยนซึโคมิอย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าพวกร่างอวตารก็สร้างความประทับใจให้กับเซกิออน มันก็น่ายกย่องพอสมควร และเมื่อไกอาได้ฟื้นฟูเขาวงกตเขาวงกตที่อยู่ภายในก็ได้กลับคืนมาเป็นปกติ ทุกคนที่อพยพก็ได้เตรียมตัวที่จะกลับมาชั้นของตนเอง แม้ว่าเขตของการต่อสู้มันจะรกร้าง แต่ลามาเรียก็สามารถกู้มันคืนได้อย่างง่ายดาย สำหรับสิ่งที่เรียกว่าการบุกรุกความเสียหายเล็กน้อย มันก็จะจบลงด้วยชัยชนะทั้งหมดสำหรับที่ป้องกันของเขาวงกตและนี่มันก็ไม่ใช่จุดจบ มันก็ยังคงมีทหารของกองทัพของเทวทูตกว่า 600,000 ตนลอยอยู่บนท้องฟ้า ก่อนที่ริมูรุจะตื่นพวกเขาก็ได้ถามกันว่า ใครจะเป็นคนไปสกัดกั้นกองทัพเทวทูตเหล่านั้น บนท้องฟ้า เนื่องจากว่าทุกคนก็มีแรงจูงใจมาก พวกเขาจึงได้ตัดสินใจไม่ได้ ว่าใครควรจะได้รับเกียรตินี้ ริมูรุก็ได้ถูกเตือนอีกครั้งว่าเทมเพก็เต็มไปด้วยนักรบเหล่านี้ เมื่อริมูรุได้ถามเบนิมาโรก็ดูเหมือนว่า พวกเขาจะมีมาตรการรับมือในขณะนี้ และในขณะที่พวกเขาไม่รู้ว่าการสกัดกั้นภายในเขาวงกตมันจะจบลงอย่างไร พวกเขาก็ได้เตรียมความกำลังซุ่มโจมตี ดูเหมือนว่าแผนการจะรอการกลับมาของพวกผู้มาลา จากนั้นก็ให้เธอกับลูกน้องซึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าเข้าโจมตีด้วยกัน แต่เนื่องจากสิ่งต่างๆได้ดำเนินต่อไปได้ดีเกินคาด คนที่เลือดร้อนที่เหลืออยู่จึงได้เอะอะโวยวาย หัวหน้าของพวกเขาก็คืออาบิโตะ เธอก็ดูไม่พอใจเพราะว่าเธอก็ถูกขัดจังหวะท่ามกลางการทรมานดีโน่ ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจว่าอาบิโตะจะเป็นคนที่จะออกไป และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาได้ตัดสินใจก่อนที่ริมุรุจะลืมตาตื่นขึ้นมา การประชุมก็ดำเนินต่อไปและการตัดสินใจก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวริมุรุ แล้วก็ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ต้องการที่จะเข้าร่วมด้วย เด็กฝึกหัดของเหล่านางไม้ไดแอด พวกน้องสาวของคุณเทนี่ที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลเขาวงกต พวกเทน หลายร้อยคนที่ริมุรุได้มอบหุ่นร่างกายชั่วคราวด้วยตุ๊กตาเวทมนต์ที่เพาะเลี้ยงเอาไว้ ต่างกระตือรือร้นที่จะต่อสู้ พวกเขาก็ต้องการที่จะบดขยี้ผู้ที่กล้าหาญบุกรุกเข้าไปในเขาวงกตสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา พวกเขาก็ได้หยุดการทำงานกับพวกนักผจญภัยที่จะเข้ามาสำรวจเขาวงกตและพักอยู่ในเมือง ดังนั้นพวกเขาจึงได้เร่งรีบที่จะออกไปสู้รบ ในระยะสั้นพวกเขาก็มีเวลาว่างมากเกินไป เนื่องจากพวกเขาก็เป็นคลาสของมาจินระดับ A ที่เต็มไปด้วยแรงจูงใจมันจึงไม่จำเป็นจะต้องเทน้ำเย็นๆลงไปบนจิตวิญญาณที่ลุกไหม้ของพวกเขา ริมุรุก็ได้รับฟังคำร้องขอของพวกเขาและยอมรับการมีส่วนร่วมในกลยุทธ์การตอบโต้ ถึงแม้ว่าลามลิสจะรับเรื่องง่ายๆ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการซ่อมแซมร่างกาย มีความลังเลอยู่บ้าง เนื่องจากพวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายที่ริมุรุได้ใช้ความระมัดระวังในการสร้างพวกมันขึ้นมา หรือว่าสิ่งอื่นที่คล้ายคลึงกัน ริมุรุก็แค่บอกกับพวกเขาว่า ถ้าร่างกายเหล่านั้นมันพังชำรุดเขาก็แค่จะต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้ก็เท่านั้น จากนั้นริมุรุก็ได้หันไปหาราชามังกรทั้งสี่ที่ปกป้องลามาลิสและใบหน้าของพวกเขามันก็แสดงออกว่า พวกเรายังต้องการอาละวาดแต่ว่าพวกเราก็ต้องจัดลำดับของความสำคัญในการปกป้องท่านลามาลิส มันถูกเขียนเอาไว้บนใบหน้าของพวกเขา ในขณะที่ริมุรุได้ยิ้มเยอเขาก็ได้เรียกพวกเขาทั้งสี่คน และริมุรุก็ได้พูดว่าพวกนายก็อยากจะไปด้วยเหมือนกันใช่ไหม พอริมุรุถามเช่นนั้นราชามังกรตนหนึ่งก็ได้พูดว่า แต่ว่าพวกข้า เขาก็ยังพูดไม่จบริมุรุก็พูดว่าฉันจะแต่งตั้งให้สกิออนไปดูแลลามาลิสแล้วก็มีเบนิโมรุอยู่ที่นี่ด้วย ไปอาละวาดตามที่พวกนายต้องการ พวกนายก็ไม่มีโอกาสมากมายที่จะต่อสู้อย่างจริงจัง เธอสบายดีใช่ไหมลามาลิส พอเช่นนั้นลามาลิสก็ได้เสริมคำพูดของริมุรุมาว่า ทุกอย่างปกติพวกนายก็ควรจะไปในฐานะลูกน้องของข้า และข้าก็จะไม่ยกโทษให้ถ้าพวกเจ้าพ่ายแพ้ รามาริก็ได้ชำเลืองมองและอนุญาตให้กับราชามังกรทั้งสี่ ที่กำลังมองดูเธออย่างอ้อนวอนอย่างมีความสุขเพียงแค่นั้นมังกรทั้งสี่ก็จะเข้าร่วมการต่อสู้ในที่สุดกองกำลังสกัดกั้นของเหล่ากองทัพเทวทูตสวรรค์นั้นมันก็ประกอบไปด้วย3กลุ่ม Dragon Strike Force ที่นำโดยราชามังกรทั้งสี่กลุ่มที่2กองกำลังสัตว์อสูรที่นำโดย จักรพรรดินีคู่มาลาและผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอสัตว์เลี้ยงทั้ง8ของเธอและกลุ่มที่3กองทัพแมลงที่นำโดยอาเบโตะและเธอเองก็มี3นายพล ยิ่งไปกว่านั้นไลแอดและทีแอดก็เป็นระดับ rank A และจะทำหน้าที่แยกจากกัน เนื่องจากกองทัพแมลงก็ถูกจัดตั้งขึ้นใหม่จำนวนของพวกมันจึงมีน้อยอย่างไรก็ตามแม่ทัพแมลงทั้ง3แมลงมุมตั๊กแตนตำข้าวและบัตเตอร์ไฟก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้บัญชาการของกองพลที่แข็งแกร่งซึ่งไม่เพียงแต่มีความสามารถในการควบคุมออกคำสั่งเท่านั้นแต่ก็ยังมีความสามารถในการต่อสู้อีกด้วยนอกจากนี้นายพลทั้ง3ซึ่งอาเบโตะได้นำออกมาก็ได้ผลิตกองทหารของตนเองแม้ว่าตอนนี้ความสามารถของพวกเขาจะเกินเฉพาะทหารระดับต่ำเท่านั้นมันก็เป็นกองทัพที่ไร้ความปราณีมันเหมือนกับแมลงที่พวกเขาเป็นอาเบโตะก็ดูจะไร้ความรู้สึกแต่หากพูดออกมามันก็คงจะเป็นการหยาบคายเนื่องจากว่าพวกเขาก็เป็นทหารที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความสามารถของอาบิโตะและมันจึงได้ชดเชยจำนวนที่มีน้อยของพวกมันได้บ้าง มันมีการตัดสินใจว่ากองกำลังอันทรงพลังทั้งหมดจากชั้นที่เกียรติ10และต่ำกว่าจะเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้พอมาลองคิดดูในครั้งนี้มันก็น่าจะเป็นการบุกรุกครั้งแรกของกองกำลังระดับสูงของกองทัพของเขาวงกตและพวกเขาก็คลายบรรยากาศที่แตกต่างจากของกองทัพอมตะของอาดันแมนเล็กน้อย สิ่งที่พวกเขาขาดในจำนวนนั้นก็ถูกชดเชยด้วยคุณภาพดังนั้นริวจึงไม่ต้องกังวลกับพวกเขา กองกำลังดราก้อนสไตร์คอที่นำโดยราชามังกรทั้งสี่ที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกล ระดับเรือรบเรดนอตมันก็มีส่วนร่วมเช่นกันด้วยศักยภาพในการทำสงครามเช่นนั้นมันก็ไม่ต้องกลัวว่ากองทัพของทูตสวรรค์ซึ่งผู้บัญชาการไม่สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างคล่องแคล่วด้วยตนเองแล้วริวรุก็ได้สั่งให้เบนิมารุร่วมมือกับพวกเขาเพื่อไม่ให้ผู้คนได้บาดเจ็บล้มตายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้และการตัดสินใจทิ้งส่วนที่เหลือเอาไว้ให้กับพวกเขาเรื่องสกัดกั้นของกองทัพเทวทูตก็ได้ตัดสินใจแล้วลำดับต่อไปก็คือธุระก็คือกลุ่มของดีโน่ที่กำลังพักผ่อนอยู่ในเขาวงกต ดีโน่ก็นอนอยู่บนโซฟาได้ดื่มชาอย่างสง่างามราวกับว่าเขาก็ไม่เคยเป็นศัตรูกับพวกริมุรุมาก่อนเลยและเขาก็แค่ทำตัวราวกับว่าเขากำลังอยู่ที่บ้านของตนเองและในขณะเดียวกันห้องควบคุมส่วนนี้มันก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์สู้รบดีโน่ก็ทำเหมือนกับว่าการต่อสู้อยู่ภายนอกนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่ว่ามันเป็นปัญหาของคนอื่นและในตอนนั้นเบนิมารุก็พูดว่าเฮ้พักผ่อนเพื่ออะไร ดูเหมือนว่าในที่สุดเบนิมารุก็บ่นถึงดีโน่ที่ขอให้โชนาเติมชาเหมือนปกติ เบนิมารุก็อดทนได้ค่อนข้างที่จะดี และเขาก็เลิกยุ่งเพราะว่ามันยุ่ง แต่มันดูเหมือนว่าการคัดเลือกบุคลากรสำหรับการสกัดกั้นนั้นก็ได้สิ้นสุดลง ตอนนี้เขาจึงได้มีเวลาที่จะจัดการกับปัญหาที่มีชื่อว่าดีโน่และดีโน่ก็พูดว่าการต่อสู้มันจบลงแล้ว และฉันก็ได้จัดการกับศัตรูที่น่าเกรงขาม พวกเราก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหม นอกจากนี้ฉันก็ไม่ได้ทำงานหนักแล้วเหรอ ฉันก็ยังร่วมมือกับพวกนายเพื่อเอาชนะซีโร่ ดีโน่ก็ได้ประกาศอย่างโอ้อวด วิธีที่เขาได้กระพริบตานั้นมันก็ทำให้ริมูรุรำคาญมากๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทัศนคติที่ไร้สาระนั่น มันไปถึงเบนิมารุถ้ามันทำให้ริมูรุรู้สึกรำคาญ แต่ดูเหมือนว่าแม้แต่เบนิมารุเองก็เลิกบ่นเมื่อเขาได้คิดว่าดีโน่ก็ยังคงเป็นจอมมารคนหนึ่งไม่มากก็น้อย ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงสองคนที่นอกเหนือจากดีโน่ก็กำลังกินเค้ก ในตอนนั้นพวกเธอก็พูดว่าอะนี่มันอร่อยมากเหลืออีก3ชิ้น ฉันจะกินอีกชิ้นหนึ่งได้ใช่ไหม พอปิโก้พูดเช่นนั้นกาเซียก็พูดว่าปิโก้ก็อย่ากินเร่งรีบแบบนั้นสิ และฉันก็จะประกาศว่าฉันจะเป็นคนกินชิ้นสุดท้าย พอกาเซียพูดมาเช่นนั้นปิโก้ก็พูดว่าฮะนี่เธอกำลังพูดอะไร ฉันเองก็มีสิทธิ์ด้วย พอดีโน่ได้ฟังทั้งสองคนสนทนากันอยู่นั้น เขาก็ได้วิ่งกลับไปและพูดว่า เฮ้ ชิ้นที่เหลืออยู่นั้นเป็นของฉัน พวกเธอไม่มีสิทธิ์กับมันดีโน่ที่กำลังพูดคุยอยู่กับเบนิโมรุก็ได้รีบวิ่งกลับไปเก็บส่วนแบ่งของเขา ด้วยความตื่นตระหนกเบนิโมรุที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ถอนหายใจ ท้ายที่สุดแล้วการสนทนาที่ดีก็ดำเนินต่อไปไม่ได้ จนกว่าดีโน่และเพื่อนร่วมงานของเขาจะกินเค้กเสร็จสิ้น และจากพักช่วงเวลาสั้นๆ ผู้ริมูรุก็ได้ฟังในสิ่งที่ดีโน่และเพื่อนของเขาได้พูด ตามที่ดีโน่ได้พูดเห็นได้ชัดว่าดีโน่ได้รับคำแนะนำทางความคิดจากเวลดา ดังนั้นถึงแม้ว่าวิธีที่เขาเอาแต่ตำหนิติเตียนใดๆ มันก็ทำให้ริมูรุโกรธแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้โกหกริมูรุก็ได้แต่ต้องสงสัยในหูของตนเอง เมื่อได้ยินดีโน่พูดว่าเวลด้าไม่เหมือนกับยูกินายไม่คิดว่ามันเป็นไปได้เหรอที่เขาจะใช้ราชาแห่งความยุติธรรมคิงมิคาเอล การบังคับควบคุมกับทักษะของซีรีส์นางฟ้าเป็นสื่อ พอในเช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าฮะนายกำลังพูดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะถูกควบคุมโดยความยุติธรรมคิงมิคาเอล หากว่านายมี ultimate skill ซีรีส์ของเทวทูตใช่ไหม พอในเช่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่าข้าไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอน แต่นั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่ข้าคิดได้ ไม่มีทางที่คนฉลาดอย่างข้าจะถูกหลอกใช่ไหมล่ะ พอริมูรุได้ฟังเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่าดีโน่ก็เป็นคนงี่เง่า เอาแต่พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการริมูรุก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่สนใจเขา แต่มันก็เป็นไปได้ไหม ราชาแห่งภูมิปัญญาราฟาเอล และหลอดแห่งพันธสัญญายูเรเอล ที่ตัวฉันได้มีอยู่นั้นก็เป็นซีรีส์ของนางฟ้า ถ้าเป็นสิ่งที่ดีโน่ได้คิดนั้นมันถูกต้อง ฉันก็จะไม่ลำบากเลยเหรอที่ยูกิจะขโมย ผู้พิพากษาความยุติธรรมคิงมิคาเอลตอนที่อยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิและต่อมาริมุรุก็พูดว่านั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่านายมีทักษะของซีรีส์ปีศาจและนายก็สามารถต้านทานมันได้หรือไม่แม้ว่าฉันจะคิดว่านายทำมันไม่ได้เว้นแต่ว่านายจะเชี่ยวชาญทักษะนี้อย่างสมบูรณ์และรู้ตัวริมุรุก็คิดเห็นเช่นนั้น ริมุรุก็ฟังดูแล้วมันก็สอดคล้องกันถ้าคุณได้คิดอย่างนั้น และวันที่ริมุรุคิดอยู่นั้นราฟาเอลก็ได้พูดมาว่า
ถูกต้อง โปรดจำไว้ว่าเนื่องจากฉันได้ติดตั้งลอร์ดเบลเซบิวผู้ตะกละและลอร์ดแห่งพันธสัญญายูริเอลมันจึงเป็นไปได้ที่จะป้องกันการโจมตีทางร่างกายหรือจิตใจใดๆก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
อาจารย์เชลก็ได้พูดอย่างนั้นริมุรุก็ได้เข้าใจแล้วหากว่าเป็นกรณีนี้ตัวเขาก็เห็นด้วยว่าทำไมตัวเขาไม่เคยถูกควบคุมอย่างไรก็ตามแม้ว่าตัวริมุรุจะป้องกันมันเอาไว้โดยที่ไม่รู้ตัวแต่ริมุรุก็เดาว่ามันก็อยู่นอกเหนือการคำนวณของยูกิเหตุผลที่คนร้ายอย่างเขาได้ยอมแพ้ได้ล่าถอยกลับไปอย่างรวดเร็วเพราะไพ่ตายของเขาได้ถูกทำลายทั้งหมด และต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่จะถูกควบคุมสำหรับผู้คนที่ครอบครองทักษะเทวทูตของ Ultimate Skill ถ้าเราพูดเกี่ยวกับผู้ที่มีทักษะของเทวทูตนางฟ้ามันมีใครบ้างอยู่ในใจไหมพอในเช่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่า ไม่รู้อยู่มานานแล้วแต่ก็ไม่เคยสนใจทักษะของคนอื่นเลยและข้าก็รู้แค่ว่าดาโกเรลเองก็แข็งแกร่งมากพอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าอย่างน้อยถ้าเป็นจีเขาก็อาจจะรู้แต่ว่าฉันก็โง่มากที่คาดหวังว่าดีโน่จะรู้เรื่องพวกนี้และฉันก็เดาว่าเลออนก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นและผู้ชายคนนั้นที่มีชื่อว่าคอนโดที่อยู่ในจักรวรรดิแต่บุคคลนั้นก็ได้ตายไปแล้วและฉันก็เดาว่าฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันเนื่องจากมันก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่มีทักษะของเทวทูตตั้งแต่แรกท้ายที่สุดแล้วตัวฉันก็มีอยู่2อันต่อไปในบรรดาผู้คนที่ฉันรู้จักฉันก็คิดว่าเวลกินก็มีอีกคนหนึ่งพอริมุรุคิดว่าเวลกินก็มีชิเอลก็ตอบว่า
นั่นทำให้ฉันนึกถึงตอนที่เราชุบชีวิตเลออนฉันยังวิเคราะห์ลอร์ดเมตาตรอนผู้บริสุทธิ์แม้ว่าฉันจะห้ามตัวเองไม่ให้เข้าไปยุ่งกับมันโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่อย่างที่คาดไว้ดูเหมือนว่าจะเป็นความผิดพลาด เนื่องจากมีเส้นทางที่ไม่รู้จักการใช้งานในท่านผู้ใจบุญราแก้วของเวลกรินฉันจึงได้ลบมันออกเมื่อทำการเพิ่มประสิทธิภาพเนื่องจากฉันได้เพิ่มกลไกในส่วนที่ว่างเปล่า อาจมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปตามเจตจำนงเสรีของเธออย่างน้อยที่สุดฉันคิดว่าเธอจะไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้พิพากษา มิคาเอล
มันก็แค่นั้นแหละเชียวก็ได้รายงานเหมือนว่าไม่มีอะไรสำคัญแต่มันก็อาจจะเป็นส่วนนั้นที่กลายเป็นเครื่องหมายของการครอบงำตามปกติแล้วชิเอลจะไปทำในสิ่งต่างๆตามที่เธอพอใจโดยที่ริมุรุไม่รู้ตัวและเธอก็บ่นว่าตัวริมุรุก็เห็นแก่ตัวแค่ไหนแต่ชิเอล ก็ไม่แพ้ความเห็นแก่ตัวของตนเองเช่นกันริมุรุก็สงสัยว่าเธอไปเลียนแบบตามใครมา พอริมุรุคิดเช่นนั้นเชลก็ดูเหมือนว่าจะพูดอะไรบางอย่าง และริมุรุก็คิดในใจว่าอะมันก็คงจะไม่ดีถ้าฉันพูดต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอก็เป็นคู่หูที่น่าเชื่อถือ และก็มีความสามารถมากที่สุดและถ้าคนอื่นที่เป็นเจ้าของของความสามารถของซีรีส์เทวทูตมันก็คงจะเป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งของเวดาล่ามังกรน้ำแข็งขาวเวซาใช่ไหม อย่าบอกนะว่าโคเอะก็มีด้วย พอริมุรุพูดเช่นนั้นเชลก็พูดอีกว่า
ฉันสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่ามังกรน้ำแข็ง เวลซาร์มีทักษะขั้นสูงสุดของซีรีส์นางฟ้า ยิ่งกว่านั้นฉันไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ โคลเอ โอเบล จะปกปิดไว้เช่นกัน
พอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า มันไม่มีประโยชน์ที่จะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ อันดับแรกฉันก็ได้ตัดสินใจที่จะติดต่อกับเลออนและบอกกับเขาว่าอย่าออกมาจากบาเลีย บางทีกีก็อาจจะหวังถึง การพัฒนานี้และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาได้แต่งตั้งให้มิซารี่ได้อยู่เคียงข้างของเลออน หากว่าเป็นกรณีนี้มันก็อาจจะโชคดีที่กีอยู่ในสถานที่นั้นพร้อมกับโคเอ เวลซาร์และเวลกินก็ด้วย ถ้าเป็นกีเขาจะจัดการกับมันอย่างไร กีก็เป็นผู้ที่มีความสามารถและน่าเชื่อถือมากยิ่งกว่าผู้ชายที่เกียจคร้าน ที่ไม่น่าเชื่อถือที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ไม่ มันก็ยังคงเป็นการหยาบคายที่จะเปรียบเทียบตัวเขากับดีโน่ แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจในตอนแรกแต่ตอนนี้ คุณเวโรล่าก็มุ่งหน้าไปยังที่นั้นเช่นกัน และฉันก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่น่าเชื่อถือเมื่อต้องจัดการกับพี่สาวทั้งสองคนของเขาเอง แต่เขาก็แค่จะต้องจัดการกับมันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างน้อยฉันก็หวังว่าอย่างนั้น และสำหรับตัวฉัน ฉันก็แค่อยากจะเอาชนะเวลด้าทันที และฉันก็ได้รับ การดำรงอยู่คู่ขนานด้วยความพยายามอย่างมาก และฉันก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการแบ่งพลังอำนาจของฉัน หรือว่ามากกว่า เนื่องจากมันมีเครื่องกำเนิดพลังงานเพียงแค่เครื่องเดียว อัตราการกู้คืนมันก็จะไม่เร็วขึ้น แม้ว่าฉันจะต้องแบ่งร่างของตนเอง ร่างโคลนนั้นทั้งหมดมันก็มีระดับพลังงานเท่ากัน ดังนั้นมันก็จะมีประโยชน์ ถ้าตัวฉันได้ใช้อย่างถูกต้อง สิ่งต่างๆก็คงจะคลี่คลายเมื่อฉันเอาชนะเวลด้าได้ ดังนั้นฉันจึงต้องตัดสินใจเชื่อในตัวของกีและเวลโดล่าที่อยู่ในดินแดนทางเหนือ ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า